สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ปีม้าธาตุไฟ 2569 ครับ ถ้าคุณเบื่อความจำเจ เบื่อชีวิตที่นิ่งสนิท ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ปีนี้คือปีของคุณ ราศีเมถุนคือธาตุลม เมื่อมาเจอกับปีม้าธาตุไฟ ลมจะโหมให้ไฟลุกโชน อาจารย์ทุกสำนักฟันธงตรงกันว่า ปีนี้ชีวิตคุณจะเหมือนติดเทอร์โบ เปลี่ยนแล้วดี เริ่มใหม่แล้วรุ่ง ใครอยากย้ายงาน อยากทำธุรกิจใหม่ โอกาสทองมาถึงแล้วครับ เริ่มกันที่หมอช้างทศพรศรีตุลาครับ ท่านให้นิยามชาวเมถุนปีนี้ว่า เป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ New Beginnings หมอช้างบอกว่าดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงส่งผลดีมาก ใครที่ลังเลว่าจะลาออกดีไหม จะเปิดร้านดีไหม ปีนี้ท่านเชียร์ให้ลุยครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ เทคโนโลยี และการเดินทาง จะทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำ ยิ่งขยับยิ่งรวยครับ ต่อกันที่อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ครับ ท่านฟันธงว่าปี 2569 เป็นจังหวะที่ดวงเปิด จากที่เคยโดนปิดกั้น โดนดองงาน หรือผู้ใหญ่ไม่เห็นค่า ปีนี้แสงจะส่องมาที่คุณครับ อาจารย์ลักษณ์ย้ำว่า ชาวเมถุนจะมีโชคเรื่องการสังคม การออกไปเจอคนเยอะๆ จะนำพาโอกาสใหญ่มาให้ ใครเก็บตัวอยู่บ้าน ปีนี้ต้องออกมาเฉิดฉายนะครับ แล้วจะรุ่งโรจน์แน่นอน มาดูมุมมองของคุณแม่ฟองสนานจามอนจันทร์ครับ ท่านใช้คำว่าการปฏิวัติชีวิต ด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูและดาวราหู ท่านบอกว่าชาวเมถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน อาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย ซึ่งท่านบอกว่ายิ่งไกลยิ่งดีครับ ใครมี plan จะไปทำงานเมืองนอก หรือขยายตลาดไปต่างจังหวัด ปีนี้คือจังหวะที่ดีที่สุดครับ สำหรับสายเจรจาต้องฟังอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสครับ ท่านสื่อถึงโชคลาภที่มาจากคำพูดและไหวพริบ ชาวเมถุนปีนี้สมองจะแล่นเร็วมากครับ เหมาะกับการเป็นคนกลางหรือในหน้า อาจารย์โอเล่บอกว่า คุณมีเกณฑ์จะจับเงินก้อนใหญ่ได้แบบจับเสือมือเปล่า แค่ใช้ปากประสานงานก็รับทรัพย์กันจนกระเป๋าตุงครับ ปิดท้ายด้วยอาจารย์คฑาชินบัญชรครับ ท่านเน้นเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ด้วยความที่เมถุนเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว ปีนี้จะยิ่งทวีคูณครับ คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักในระหว่างการเดินทาง หรือในโลกออนไลน์ แถมมีแนวโน้มจะได้คู่ที่เด็กกว่า หรือดูวัยรุ่น เข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยครับ แต่ความแรงของธาตุลมก็มีข้อเสียครับ อาจารย์ทุกท่านเตือนเรื่องความไม่แน่นอน และโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจ อย่าจับปลาสองมือเยอะเกินไป จนทำไม่สำเร็จสักอย่างนะครับ ต้องโฟกัสให้ดี เคล็ดลับเสริมดวงชาวธาตุลมครับ แนะนำให้ทำบุญโดยการถวายพัดลม หรือบริจาคเครื่องมือแพทย์เกี่ยวกับการหายใจ และให้หาโมบายฮวงจุ้ย หรือกระดิ่งลมมาแขวนไว้ที่หน้าต่างห้องนอนของคุณ เพื่อกระตุ้นพลังงานดีๆ ให้พัดพาโชคลาภเข้ามาหาคุณตลอดทั้งปีครับ สรุปครับชาวเมถุน ปี 2569 อย่าอยู่นิ่งครับ ออกไปลุย ออกไปเปลี่ยนแปลง แล้วความสำเร็จจะวิ่งเข้าหาคุณเองครับ ใครพร้อมรวย พิมพ์ รับโชคใหญ่ ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ